สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร กับพ่อหนุ่มสุดหล่อนะคะ กลับมาจากเวียดนามแล้วนะคะ
ครับไปเที่ยวกลับมาแล้ว
ก็ ไปเที่ยวนะคะลูก
<laughs> 5 วันแล้วไหมเนาะ
4 วัน
4 วัน5 วัน
4 วันนะ ก็ตอนไปเที่ยวก็ได้ยินข่าวเมืองไทยอยู่นะคะ ประสบนะ
อืม
ประสบภัยเนาะ
อืม
ภัยที่น่าสงสารเนาะก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ กลับมาก็พกพาความเศร้าหมองกลับมา เพราะว่าสงสารนะคะผู้ประสบภัยเนาะลูกยุงเทพก็วิ่งตะลีตะเหลือกเหมือนกัน
เป็นลูกสาว
ไปขายของในห้างเนาะก็วิ่ง วิ่งหนีตายเหมือนกันนะคะ
เออ
ก็เลย เศร้าๆอยู่เนาะพ่อเนาะเพราะว่ามันไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืมเออ
กับคนไทยเลยเนาะสงสารคนที่ ประสบคนกรุงเทพที่ประสบที่อยู่คอนโดอะไรเราก็ สงสารเนาะพ่อเนาะค่ะแม่สวยไทยนิยมคามสวยก็กราบขอบคุณ FC นะคะที่ติดตามช่องของแม่สวยตลอดมานะคะก็ไม่ได้ไลฟ์มา27 28 29 30 มาเมื่อวานนี้ค่ะ
เพิ่งมาเมื่อวานนี้ใช่ไหมแม่
มาถึงเมื่อวานนะคะ
วันที่30
มาถึงเมื่อวานตอนประมาณ2 ทุ่มเนาะ
2 ทุ่มจ้ะ
ค่ะ วันนี้31นะวันสุดท้าย
สุดท้าย
ที่จะส่งสินค้าฟรีนะคะ
ฟรีจ้ะ
แล้วก็ลดถูกด้วยนะ ส่งฟรีด้วยนะ อยากแบ่งปันให้จริง ๆ นะ อยากแบ่งปันให้จริง ๆ นะ ไปเวียดนามก็ สนุกอยู่ค่ะ ไม่เคยไปเพิ่งไปครั้งแรกนะ ก็สนุกสนานอยู่ค่ะ ไปที่8,000นะ ไปที่8,000กินฟรีอยู่ฟรีทั้งหมดเลยนะคะทางคอนพนมจัด ก็มารับที่สกลแล้วก็ไปกันนั่งรถทัวร์ไป ก็อ่อนล้าอยู่นะคะนั่งรถทัวร์นะ นั่งรถทัวร์ไปกว่าจะถึงเวียดนามนะ30ก็กลับมาถึงไทย มาถึงมุกดาหารก็ประมาณ6 โมงเย็นนะ มาถึงสกลก็
มาถึงสกลก็ 2 ทุ่ม
2 ทุ่มพอดีเลยนะ วันนี้แม่สวยจะ ส่งฟรีให้อีกหนึ่งวันนะคะ31ค่ะ วันต่อไปก็ขออนุญาตนะคะ ขอกำไร เหลือค่าขนส่งเท่านั้นเอง คุณแม่ส่งฟรีแทบจะไม่ได้กำไรเลยนะคะ ส่งฟรีนะ ขายถูกแล้วก็ส่งฟรีนะ ต่อไปก็ขายราคาไหนก็จะขอค่าเก็บครั้งละ50 บาทนะ แต่ละรอบ ค่าขนส่งก็คุณแม่จด VIP ก็จะประมาณ 35 บาท 40 บาทนะ ก็ได้กำไรเศษๆมันมานั่นแหละค่ะ10 บาท 15 บาท บางชิ้นก็ 5 บาทถ้าชิ้นใหญ่นะ ไม่เป็นไรต้องกราบขอบคุณ FC ค่ะ วันนี้ยังส่งฟรีอยู่นะคะ เสื้อยืดแพ็คคู่ค่ะ สวยงามมากเลยนะ เสื้อยืดแพ็คคู่สวยงามมากเลยนะ ML นะคะ มีแต่ไซส์ M กับไซส์ L นะคะ ตัวละนะ ตัวละ150ส่งฟรีค่ะ สวยงามนะมาก ๆ เลยนะคะ แพ็คคู่นะคะ แพ็คคู่นะคะ มีแพ็คคู่เยอะมากเลยนะคะ เป็นแพ็คคู่นะคะ ท่านซื้อแพ็คคู่ได้เลยลายหัวใจ แพ็คคู่สีเขียวหยกนะคะ เมื่อกี้สีเขียวมะนาวนะคะ ตัวละ150ยังส่งฟรีให้ FC อยู่ค่ะ150ยังส่งฟรีอยู่นะคะ FC ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F ได้เลยค่ะ หรือท่านจะเอาแบบตัวไม่ย้อมนะคะผ้าที่คอตตอนอย่างดี อันนี้ยังไม่ย้อมนะคะ ยังไม่ย้อมตัวละ90 บาทค่ะมีแค่2ตัวค่ะ แต่ถ้าอยากได้ก็เก็บมาให้ได้นะคะหลายตัวหลายสี คุณแม่ก็จะ สั่งมายังไม่ได้ย้อมถ้าเราไปย้อมครามก็จะกลายเป็น มัดย้อมสีเขียวครามเลยนะคะแต่ตัวนี้ M กับ L ค่ะตัวละ90 บาท ผ้าดีนะคะใส่สบาย M กับ L นะคะ M กับ L ค่ะตัวละ90 บาทนะคะ FC ค่ะ ตัวละ90 บาทนะคะ FC ค่ะสวยๆเลย ต่อมาค่ะ วันนี้วันสุดท้ายของเดือนมีนาแล้วนะคะ เดือนมีนาค่ะ กระโปรงเหลืออยู่4ตัวนะ โปรโมชั่นพิเศษให้ท่านเลยจ้ะ ตัวละ160ส่งฟรีวันนี้วันเดียว วันต่อไป199ค่าส่ง50 บาทนะคะ รอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายค่ะ เหลือ4ตัวค่ะ เหลือ4ตัวนะคะ แต่3ลายลายดอกไม้ค่ะ แล้วก็ลายบันไดสวรรค์นะแล้วก็ลาย อาทานตะวันจ้ะ160 บาทค่ะเอฟมาได้เลยนะคะ ชุดอย่างดีจาก199ค่ะส่งฟรีค่ะ เหลือตัวละนะคะ เหลือตัวละ170วันนี้วันเดียวส่งฟรี ส่งฟรีนะคะแล้วลดราคาโปรโมชั่นกำไรไม่ต้องพูดถึง เหลือเท่านี้นะคะหมดแล้วหมดเลยค่ะเหลือเท่านี้ ไม่มีอีกแล้วนะคะชุดเดทค่ะ ย้อมเย็นอย่างดี170 บาทค่ะ170 บาทส่งฟรีนะคะ170 บาทส่งฟรีค่ะใส่สบายสบายนะคะ FC บางท่านท่านก็ F ไปท่านก็ใส่ไปเที่ยวกับหมวกครามกระเป๋าครามโอ้สวยมาก คุณแม่ไปเที่ยวคุณแม่ก็ใส่ครามนะคะ ใส่ครามใส่สบายเบาพลิ้วเลยค่ะ เบาพลิ้วเลยนะ F ได้เลยนะคะ170นะ170ส่งฟรีค่ะ170ส่งฟรีนะคะ ผ้าเม็ดเราก็มีเยอะอยู่นะคะ180ค่ะ สวยมากลายกำแพงเมืองจีนค่ะ ดูไปเหมือนแบบ กระโปรงหางปลาเลยนะคะสวยๆค่ะ สวยงามมากเลย170 บาทส่งฟรี ผ้าเม็ดนะคะ เม็ดละ180นะคะยังมีให้ท่านได้ F กัน เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ ชุดนะคะ เป็นชุดค่ะเป็นชุด ชุดละ280นะ ชุดละ280ส่งฟรีค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ280ส่งฟรีค่ะ F มาได้เลยนะคะ280เสื้อกับกางเกงนะคะ เสื้อกับกางเกง280ค่ะมีสีโอรสนะ สีโอรสนะสีโอรส สีโอรสมีกางเกงสั้นกางเกงยาวค่ะราคาเดียวกันนะคะ280ส่งฟรีค่ะ280ส่งฟรีโอ๊กมาดูชุดนี้กันผ้าอย่างดีนะคะ คุณแม่ F มาขายเลยนะ ชุดหนึ่ง300กว่าบาทนะ แต่วันนี้คุณแม่มาโปรอยู่ที่250มีอยู่3ชุดค่ะสวยมาก สวยมากนะคะผ้าอย่างดีนะคะ ชุดละ เท่าไหร่เขาบอกเมื่อกี้นี่250มันถูกมากจนตัวเองตกใจนะคะ สวยงามมากนะคะ มีอยู่3สีเลยนะ มีอยู่3สีเลยนะ สวยๆเลยค่ะมีอยู่3สี ใส่สบายนะคะเป็น แต่ว่าต้องเอวไม่เกิน31นะคะ เอวไม่เกิน31นะคะสวยมาก สวยมากนะคะเอวไม่เกิน31ค่ะ เอวไม่เกิน31นะคะ มีอยู่3สีค่ะเดี๋ยวคุณแม่เอาให้ดู ชุดนี้ผ้าอย่างดีนะคะ ไม่ใช่ผ้าแบบผิวๆตัวนั้นนะคะเป็นผ้าอย่างดีเลยนะ ผ้าอย่างดีเขาไล่ขายกัน ชุดละ290บวกค่าส่งก็เป็น300กว่านะคะ แต่ของคุณแม่250ส่งฟรี ชุดแบบคุณแม่ใส่เลยนะคะ เหมือนกันเลย250ค่ะ สีแดงใบบัวนะคะสวยมาก250 แต่ขอเป็นเอว30 31นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะ อันนี้ลายใบบัวสีครามสวยมาก สวยมากๆเลยนะ ตัวนี้เป็นกางเกงเอี้ยมนะคะ สั่งมาตัวหนึ่ง500กว่าบาทดูใน TikTok ได้ แต่มันตัวใหญ่นะคะ มันตัวชุดมันใหญ่กว่าคุณแม่นะคะ ก็เลยเอามาขาย แต่ผ้าอย่างดีนะคะ ขาย250 บาทค่ะ ผ้าอย่างดีเป็นชุดเอี้ยมนะคะ ชุดเอี้ยมสวยมากมีซิปหลังนะคะ สวยมาก แล้วก็ผูกเอวนะคะ ผ้าอย่างดีนะคะ ท่านเข้าไปดูได้ใน TikTok เขาขายกัน500กว่า แต่วันนี้คุณแม่ขาย250นะคะ มันใหญ่ค่ะ ตัวมันใหญ่เอามาขายเลย ผ้าอย่างดีนะคะ ชุดนั้นก็ผ้าเดียวกันกับตัวนี้นะ ผ้าเดียวกันนะคะ แต่ขายถูกเลยนะคะ ขายถูกเลยนะคะ ชอบลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ081ค่ะ3804338เสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมอย่างดีนะคะ เสื้อคลุมอย่างดี ราคา 2,500 ค่ะ วันนี้คุณแม่โปรให้ท่านอยู่ที่ชุดละ 1,500 บาท เสื้อคลุมอย่างดีนะคะ ผ้าสีตะกอลายลูกแก้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ 1,500 บาทนะคะ ชุดนี้ไม่ใช่150 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาท ไว้พูดเอางี้แล้วกัน มันสวยมากกลัว FC ไม่ได้ใช้กัน มีกระดุมทั้งหมดอย่างดีไม่ขายละ 1,500 บาทไม่ขาย ขาย1,000นะคะ มีตัวเดียวนะ คุณแม่ตัดว่าจะไปใส่โชว์ที่เวียดนาม สรุปไปสรุปมาแพ็คใส่กระเป๋าไปไม่ได้ใส่เลยค่ะ เพราะว่า มีแต่ใส่กางเกงขาสั้นเนาะเนี่ยค่ะ สวยมากนะ อย่างดีนะคะ อย่างดี อย่างดีค่ะ1,000ค่ะ ซื้อผ้าเฉยๆ990แล้ว สวยงามมากนะคะ อย่างดีแขนก็มีกระดุมขึ้น อย่างแพงกระดุมก็เป็นเชิ้ต เป็นเชิ้ตอย่างดีเลยสีตะกอลายลูกแก้ว สวยมากค่ะ สวยมากนะคะ เป็นชุดเดทค่ะ คุณแม่ตัดว่าจะใส่ไปโชว์ที่เวียดนาม แต่ไม่ได้โชว์เลยนะคะ ไม่ได้ใส่เลยค่ะ ดูรูปดูในเฟซได้ไม่ได้ใส่เลย ก็เลยขายเลยนะคะ มีชุดเดียวค่ะ สวยมาก ตัวนี้อกใหญ่ค่ะ อกใหญ่ 40 42 ใส่ได้เลยนะคะ1,000ค่ะ1,000 1,000นะคะ สวยงามมากเลย อ๋อ ชุดนี้ยังมีอีกหนึ่งชุด อันนี้ก็ซักเรียบร้อยว่าจะใส่ที่เวียดนามไม่ได้ใส่เลยนะ 170ส่งฟรีค่ะ F ได้เลย ชุดนี้ก็ยังโปรโมชั่นท่านอยู่เหมือนเดิมนะคะ400 บาทส่งฟรีค่ะ400 บาทส่งฟรีนะคะ400 บาทส่งฟรีค่ะ ค่ะลายสวยมาก ส่งฟรีวันนี้สุดท้ายจริงๆนะคะไม่มีสงกรานต์แล้วนะคะเพราะว่าสงกรานต์เนี่ย เป็นเมืองเที่ยวเนาะสกลนครนะ ก็เริ่มโปรโมทงานกันแล้ว เริ่มหยุดร้านเดือนเมษาจะเป็นเดือน เที่ยวนะคะสำหรับเมืองอีสานนะ เริ่มพรุ่งนี้ไปทำบุญพระป่า ที่วัดพระธาตุเชิงชุมค่ะพรุ่งนี้ ทำบุญพระป่านะคะ วัดพระธาตุเชิงชุมแล้วคุณแม่ลงคลิปให้ดูไปทำบุญแล้วนะคะ แล้วก็วันที่2ก็เป็น ประชุมสามัญกลุ่มทำบุญเข้าพรรษาอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เข้าพรรษายังไงบ้างกฐินอะไรบ้างประชุมนะคะ วันที่2ก็มีแห่กระหลอนนะของวัฒนธรรม คือเดือนเมษานี่จะทำบุญเยอะแล้วก็ ไปเยอะนะ วันที่5ก็ติดงาน ประชุมสามัญสตรีวันที่6ก็ สมาคมแม่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็11 11 12ก็เป็นแห่สงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อย เดือนเมษาก็จะไปนู่นละค่ะจะไปว่างอีกที่ก็หลังสงกรานต์ละ นะคะตัวนี้1,000นะคะตัวนี้1,000เป็นชุดเดทนะคะสวยงามมากสีตะกอลายลูกแก้ว สวยงามมากนะคะชุดนี้300กว่าเลยนะคะแต่ว่าขายแค่250ขาย250สวยสวยนะคะ สวยงามมากมีอยู่3ชุดนะคะ F ได้เลยนะคะ F ได้เลยนะคุณแม่เอาชุดเดทวันนี้ขายชุดเดทนะคะ หลายท่านก็มีเสื้อผ้าเยอะนะแต่ว่า ถ้าเราใส่เสื้อผ้าของจังหวัดสกลนครเนี่ย มันจะใส่ดีมากเลยนะคะ ชุดนี้สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ใครเคยเอฟไปจะรู้ว่าดีมากนิ่มมากพลิ้วมากนะคะ ของคุณแม่ก็ส่งให้แล้วนะ A21102 นะคุณแม่แป้งนะส่งของให้ท่านแล้วนะคะ ชุดละ400 บาทนะคะตัวนี้นะ เป็นลายลูกแก้วเนาะสีตะกอลายลูกแก้ว400 บาทถูกมาก สีตะกอลายลูกแก้วถูกมากเลยค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะใครก็ถูกเลยนะ400 บาทจ้ะ ลายนี้มีอยู่2ชุดสวยมาก มีอยู่2ชุดนะคะลายนี้มี2ชุด หลายท่านก็ F ไปใส่กันแล้วนะคะใส่ดีมากก็ สั่งให้ตัดเพิ่มอีกนะคะ ลายเขาเรียกว่าลายกระตุยเนาะ ค่ะสีน้ำตาลกระตุยนะคะ นี่ก็สวยมากๆเลยนะสีน้ำตาลกระตุยนะ400 บาทถูกมากนะคะถูกมาก อันนี้ก็จะมาขายสีตะกอถูกๆนะคะ จากราคา800นะคะ วันนี้คุณแม่ก็โปรให้ท่านอยู่ที่ 550ส่งฟรีค่ะ แต่เป็นผ้าสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ผ้าสีตะกอลายลูกแก้วนะ โปรโมชั่นพิเศษเลย550สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ F มาได้เลยค่ะ อย่างดีนะคะสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ พร้อมใส่นะคะ ขายถูกมากๆเลยส่งฟรีค่ะ550 บาทนะคะ หรือท่านจะ F เป็นชุดลายสายฝนดีคะ ชุดลายสายฝนค่ะ ตัดไม้ท่านพร้อมใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดไม้ท่านพร้อมใส่เรียบร้อยแล้ว550 บาทเท่านั้นเองค่ะ หรือจะเป็นลายเมฆนะคะลายเมฆเหลือชุดเดียว สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ550 บาทใส่สะดวกใส่สบาย หรือท่านจะเอาแบบ ลายม้าลายค่ะ ผ้าอย่างดีนะคะสีตะกอลายลูกแก้วค่ะ สวยงามมากเลยปกติขายชุดละ800วันนี้คุณแม่โปรวันสุดท้าย31 550 บาทแถมส่งฟรีท่านด้วยนะคะ อ๋อลายเมฆมีอยู่2ชุดค่ะ ลายเมฆมีอยู่2ชุดนะคะแล้วก็ ลายม้าลายมีอยู่2ชุดค่ะ ลายละชุดละ2ชุด free size นะคะใครก็ใส่ได้ เล็กเท่าคุณแม่ก็ใส่ได้หรือว่าอวบๆก็ใส่ได้จ้ะ หรือท่านจะเอาเป็นตัวนี้ก็ลดราคานะคะ จาก 1,200 บาทวันนี้เหลือโปรโมชั่นอยู่ที่680 บาทค่ะ ธรรมดาขายอยู่800นะคะ680 บาท ส่งให้ท่านฟรีด้วยนะคะส่งให้ท่านฟรีค่ะ680 บาทส่งฟรีค่ะ สีเหลืองดอกคูณนะคะ ส่งให้ท่านฟรีเลยใช้ผ้าเอพรีเมียมเย็บนะ หรือท่านจะเอาชมพูนะคะชมพู ลายสวยมากสะเก็ดทำจ้ะ680ส่งฟรีนะคะ FC ค่ะ แล้วก็จะมี สีเทาค่ะ บูยีนคามน้ำหนึ่งค่ะ680นิ่มนิ่ม หมักโคนให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะนิ่มมาก สีครามจ้ะ สีครามนะคะ สีครามแกะโอบเป็นสไลด์สีเข้มสีอ่อนเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยถูกด้วยนะคะ680วันนี้วันเดียวส่งฟรีด้วย นี้เหลืออยู่4ชุดสุดท้ายค่ะ ไม่ใช่4นะคะ3ชุดค่ะ เป็นผ้ากระตุยอย่างแพง ร้านอื่นการันตีขาย 2,500 บาท ร้านแม่สวยวันนี้โปรโมชั่นในท่านอยู่ที่ 950ส่งฟรีค่ะ มีแค่3ชุดเท่านั้นนะคะ มีแค่3ชุดเท่านั้น3ชุด3ลาย3สีค่ะ อย่างดีนะคะเป็นกระตุยอย่างแท้เลยนะคะ ซื้อผ้ายังไม่ได้เอฟเห็นไหมคะสวยมาก ซื้อผ้ายังไม่ได้ตัด850ค่าเย็บชุดนี้300เป็น1,050 บาทวันนี้คุณแม่โปรที่950ค่ะ มี3ชุดค่ะ แต่ละชุดคนละลายเป็นกระตุยเป็นกระตุยทั้งหมดเลย อย่างดีท่านดูเส้นฝ้ายได้นะคะ ดูเส้นฝ้ายอย่างแพงเลยนะคะ มี3ชุดเท่านี้เองนะคะ มี3ชุดเท่านี้เองนะคะ ท่าน F ได้เลยนะคะชอบผืนไหนลายไหนนะแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย081ค่ะ3804338แม่สวยสกลนครนะคะกราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีค่ะ เอฟมาได้เลยนะคะ